อืม วันนี้ขายดีมากๆเลย
ครับลูกค้ามาพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
อ่า
วันนั้นหนูก็มาแต่ว่าไม่ได้ขาย วันนั้นก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ไม่ได้ขาย ก็เลยไม่ได้กิน นี่ตอนนี้นะคะ ลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยวเราพามาดูหน้าร้านดีกว่า ต้มแซ่บเครื่องในหมู หกสิบบาท
น้ำตกไม่ยิงนะ
เมนูเนื้อ เมนูหมู น้ำตก ลาบ หกสิบ ก้อย หกสิบ ต้มขม หกสิบ น้ำตก หกสิบ ของหนูน้ำตกหมูนะคะ
ครับ
อ๋อ มีหมูและมีเนื้อ อ่า นี่นะคะ ลูกค้ามาพร้อมๆกันเลย ลาบนครพนม ชื่อร้านว่าลาบนครพนมนะคะ ลาบก้อยต้มเนื้อหมูใหม่สดรสเด็ด อันนี้ต้องบอกว่ารสเด็ดจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่นัทได้ทานแล้วนะคะ หนึ่งครั้งติดใจเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการทำแบบใกล้ๆดีกว่า
มาคิดตังค์เท่าไหร่หกบาทกินข้าวเหนียวค่ะ ค่ะครับ
ยี่สิบเก้า
สองร้อยเก้าสิบ สองเก้าศูนย์ สอง
แล้วก็มี นี่นะคะแบบนี้
สองเก้าศูนย์ สามร้อย
เป็นเอาไว้ทำต้มแซ่บหรือเปล่า กระดูกหมูอ่อน อืม น่ากินทุกอย่าง
สามสี่ห้าขอบคุณนะคะค่ะ
หอมมากๆเลยนะคะ มีเต็นท์มานอนด้วยนะคะคุณผู้ชม
กินก้อยก่อนหน้านี้ผมอยู่ พี่ไม่เอาข้าวเหนียวป่ะ
ร้านนี้บอกเลยนะคะว่าอร่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชม ร้านนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารออมสินนะคะ สาขาโนนไทยนะคะ อยู่เยื้องๆกับโลตัสโนนไทยนะคะ แล้วก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับธนาคารธกสนะคะ อยู่ก่อนถึงธกสนะคะคุณผู้ชมค่ะ ลาบนครพนมนะคะ ลาบก้อยต้มรสเด็ดมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะขายช่วงค่ำนะคะคุณผู้ชม ขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยจริงๆนะคะ ตอนนี้มัมก็ ขอระหว่างรอนะคะ ก็เก็บคลิปมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ หอมแบบหอมข้าวคั่วประมาณนี้อะค่ะ นี่นะคะ เครื่องปรุง
ไหนเมื่อกี้นะ
นี่มันมันเล่นเนี่ยตา ใช่จ้ะ
แปดบวกห้าสองร้อยสาม
ข้าวเหนียวแล้วห่อเดียวแล้วลูกค้าเดินหนีเดินก่อนนะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อย่างเดียวนะฮะ ข้าวหมดนะวันนี้ ข้าวนั้นไม่ทันอย่างเดียวเนาะ
นะ ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ออกคุณค่ะ
ก้อยหมูนะคน
ก้อยหมูจ้าก้อยหมู
อืม ก้อยหมู ก้อยหมูก็คือไม่สุก
ก้อยหมูค่ะ
ใช่ไหมคะคุณผู้ชม เพราะว่าแหม่ม อ่า ไม่เคยทานก้อยนะคะ เคยทานแต่ลาบ เคยทานแต่ลาบ แล้วก็ทานเป็นน้ำตกหมู อะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อนี่มันค่ะข้าวเหนียวเหลืออันนึงเนาะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> แบบว่าทานให้ติดใจแล้ว ที่หนูมาเล่นกับน้องแมวนา ตอนนู้น แล้วพอ อิ รอบหนึ่งจะมาไม่ได้ขาย หนูก็เลยมาไม่เจอ ไม่รู้ไปไหน หยุดใช่ไหมคะมีหยุดทุกวันไหนคะ
ครับ ไม่ไม่นะมีธุระ
แล้วแต่เหรอคะ อ๋อ มีธุระ
อาทิตย์ที่แล้วอยู่อยู่อาทิตย์จันทร์
ใช่ ๆ หนูมาจังพอดี จังวันหยุด
แล้วแมวเขาแมว
ไปแล้วเหรอคะ?
เขามาเอาไปเขามารับไปแต่ว่าเขาไม่อยู่เขาหนีมา
อ๋อ เขาหนีมา
เขาหนีมาแล้วมาฝั่งนี้แมวตัวหนึ่งไล่เขาเลยไปอยู่ฝั่ง
โอ้โฮ ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว เจ้าของเขามาตามเหรอคะ หรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเขา
เขาอยากเลี้ยง
ใช่เขาอยากเลี้ยงเขามาเอาไปแล้วก็เอาขึ้นรถไปเอาไปแล้วมันกลับมา
เนาะ อืม อ๋ออืม <laughs> ผอมไม่ค่อยได้กิน
กลับมาก็ผอมด้วย ผอมแล้วก็ ใช่แล้วก็มาฝั่งนี้มีแมวตัวหนึ่งไล่เขาเลยไปอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ ตอนนี้ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว แมวชอบกัดกัน ที่บ้านก็เหมือนกัน แบบว่าเหมือนแบบ ไม่ถูกกันหรือไงก็ไม่รู้
ใช่เขาเลยเขาเลยอุ้มมาว่าหลงรักเงินอุ้มมาแล้วเขาไม่มา
อ๋อ
เขาวิ่ง
เลยผอมไปเลย ไม่เป็นคุณหนูแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ผอมผอมแต่มีปลอกคอแล้วก็ใส่ปลอกคอ
<laughs> อ๋อมีปลอกคอ <chuckles>
ปลอกคอสีเขียวบ้านนู้นใส่ให้บ้านทวีกิจ
ค่ะ อ๋อ
ใส่ให้แล้วก็วิ่งมาวิ่งมาแล้วก็เขากัดเขากัดก็เลยไป
ค่ะ กลับไปเหมือนเดิม ไม่กล้ามา
กล้ามา จะอยู่นี่กินอิ่มนะ
ใช่ นอนอย่างเดียว เปิดพัดลมอีกต่างหาก
ใช่นะ
<laughs> เขาเรียกว่าอะไร เรา เรานี่ทำงาน แมวเนี่ยนอนเล่นนะ
เออนอนเลยสบายใจ
<chuckles> ใช่
อะไรจ๊ะ เอาลาบหนึ่ง
ลูกค้ามาต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชม
หมูหรือเนื้อจ๊ะ
แล้วก็ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว แหม่มขออนุญาตนะคะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยัง
ว้าว กำลังนึ่งอยู่เลย นี่นะคะ เป็นแบบว่า เป็นแบบว่านึ่งแบบสด ๆ เลย นึ่งไปด้วย เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นาที
เนี่ย ข้าวเหนียวนึ่งแบบสด สด สด ๆ เลยนะคะ
เอา
ของแหม่มน่าจะได้แล้ว
นะจ๊ะ
ได้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งพอดีเลย
ส่งเดี๋ยวรอข้าวเหนียวค่ะไอ้ยรอรอผัก
รอผักได้ ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวน้องก็ให้แล้วข้าวเหนียวห่อสุดท้าย
เออ ขอบคุณค่ะ มาพอดีเลย หนูอยู่ทางหนองกระสังนู่นต้องอ้อมรถมานี่ใช่
เออโอ้ยอยู่ไกลเลยนะ
วันนั้นก็ตั้งใจมา แล้วก็ไม่เห็น อ้าว กลับไป ก็เลยไปกิน มาพอดีวันหยุด เอ่อ วันวันที่มีธุระ
จังหวะจังหวะไปธุระ
ค่ะ โอ้โฮ อันนี้แบบว่า ต้มแซ่บ ต้องแซ่บแน่นอนนะคะคุณผู้ชมขา เข้มข้นขนาดนี้ โอ้โฮ
ครับ ไม่แทรกพรุ่งนี้เอามาคืนครับ
ไม่ <laughs> อ๋อ <chuckles> สุดยอดเลยค่ะ
เยี่ยมมาก
อันนี้แฟน แฟนของหนูอะ เขาอะเป็นคนทานยากนะ แบบว่าต้องอร่อย เขา เขาจะเขาเป็นคนทานยาก
ใช่
เขาอยู่ราชบุรี เขาก็ติดใจ โอเคอะไรเงี้ยใช่
ต้องอร่อยใช่ไหม
ๆ อร่อย ขอบคุณค่ะเท่าไรคะ
อร่อยจ้า เจ็ดสิบจ้า
ได้ขอบคุณค่ะอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ของ อย่างของแบบเนี้ยเป็นคนกินอะไรก็ได้แต่แฟนเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าไม่อร่อยไม่กินแล้วอืมใช่เขาเขาใช่ๆ
เขาไม่กินซ้ำไงดูต้องลองดูเนาะ
ต้องอร่อย
ใช่โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่าโอเคขอบคุณค่ะค่ะไปโอกาสหน้าเชิญใหม่จ้า
ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาใหม่ นี่ โอ้โฮ <chuckles>
อ่าเป็นต้มแซ่บจ้า
ขอบคุณค่ะ ใช่ นี่นะคะ เจ้าของร้านบอกว่า ถ้าไม่อร่อยเอามาคืนเลย การันตีขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชม สุดยอดไปเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ